องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา จังหวัดยโสธร วันนี้นายแพทย์เกษม วัฒนชัย องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เดินทางไปติดตามการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร โดยมีนายไกร เอี่ยมจุฬา รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร และนายแพทย์เจนวิทย์ เวชกามา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาให้การต้อนรับ ในการนี้องคมนตรีเปิดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถอดบทเรียนการดำเนินงานโรงพยาบาลคุณธรรม จากนั้นองคมนตรีมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์จำนวน 4 คน มอบไปประกาศเชิดชูเกียรติผู้เกษียณอายุราชการจำนวน 3 คน และมอบเกียรติบัตรบุคคลคุณธรรมจำนวน 3 คน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาสร้างขึ้นเมื่อปี 2520 เป็นหนึ่งใน 21 โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นนายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โดยทรงมุ่งหวังให้ประชาชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารได้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างทั่วถึง ปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 120 เตียง ให้บริการด้านสุขภาพอนามัยแก่ประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอเลิงนกทาและพื้นที่ใกล้เคียง มีแพทย์จำนวน 23 คน ทันตแพทย์จำนวน 5 คน เภสัชกรจำนวน 12 คน พยาบาลวิชาชีพจำนวน 125 คน และเจ้าหน้าที่อื่นๆจำนวน 258 คน